สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาสอนวิธีเซต keyboard มาโคร signo e-sport kb-729 SCORPIUS นะครับ วิธีเซตนะครับก็คือ ให้เราเนี่ย กดไปที่ปุ่มเนี่ยครับ ปุ่ม REC ปุ่ม Record เนี่ย กดปุ๊บหนึ่งที ไฟที่ด้านขวาเนี่ยจะกระพริบไฟ scroll lock นะครับ จะกระพริบขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาเลือกว่าเราจะ ตั้ง มาโครไว้ที่ปุ่มไหน ก็จะมี 5 ปุ่มนะครับเนี่ย ปุ่ม G1 G2 G3 G4 G5 เนี่ยครับ ตรงนี้ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น G1 ผมกดไปที่ G1 ไฟด้านขวาที่ scroll lock เนี่ยจะกระพริบเร็วขึ้น แต่เมื่อกี้มันกระพริบแบบช้ากว่านี้นะครับ อันเนี้ยพอเรากด G1 แล้วไฟจะกระพริบเร็วขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราพิมพ์สูตรมาโครที่เราต้องการลงไปเลย ก็คือ ก็เพื่อนๆจะกด อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างด้วยการกด QWER นี้แล้วกัน แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ความเร็วในการพิมพ์เนี่ยมีผลต่อการบันทึก มีผลยังไงก็คือถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์เร็วเนี่ย เขาก็จะบันทึกเร็วครับ ถ้าเราพิมพ์ช้าเนี่ย เขาก็จะบันทึกไว้ว่าเราพิมพ์เหมือนพิมพ์ช้านะฮะ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดู อันเนี้ยของผมถือว่าผมเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ย ไฟยังกระพริบอยู่นะครับ ถ้าไฟยังกระพริบอยู่เนี่ยถือว่าเรายังไม่ได้บันทึก พอเราเสร็จแล้วต้องการจะบันทึกนะครับ ให้กดที่ปุ่ม Record นะครับ REC เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง ไฟ scroll lock จะดับไป อันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู นี่ครับ ที่ผมกดไว้เมื่อกี้ เนี่ยครับ keyboard ตัวนี้นะครับ มี memory ในตัว มี memory ยังไงก็คือ ถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ยเอา keyboard ไปเล่นบ้านเพื่อนคนอื่นนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องมาเซตใหม่นะครับ ไม่ต้องเซต keyboard เซตสูตรเมื่อกี้ใหม่ก็คือ เขาจะมี memory บันทึกไว้ คือไปเสียบที่ไหนก็ไม่ต้องตั้งค่าใหม่ครับ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ